Sexual harassment.
พูดถึงการล่วงละเมิดทางเพศหรือว่าคุกคามทางเพศนะครับถ้าหากจะพูดถึงทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะพูดได้ไม่หมดนะครับเพราะว่าเนื้อหาหรือว่าขอบเขตเกี่ยวกับพฤติกรรมคุกคามทางเพศนั้นกว้างมากแต่ถ้าหากว่าเมื่อใดก็ตามที่เป็นการกระทำเกี่ยวกับเรื่องเพศแล้วทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนรำคาญอับอายหรือว่าอึดอัดนะครับก็ถือว่าเข้าข่ายการคุกคามทางเพศได้เหมือนกันครับซึ่งเราก็อาจจะเคยเจอนะครับลักษณะของพฤติกรรมคุกคามทางเพศด้วยสายตานั่นก็คือการมองไปที่ส่วนต่างๆของร่างกายการมองเข้าไปบริเวณหน้าอกหรือว่าจ้องมองลึกลงไปในคอเสื้อหรือว่าการมองช้อนใต้กระโปรงครับ แล้วก็ยังมีการใช้คำพูดด้วยนะครับด้วยการพูดจาแทะโลมพูดจาส่อไปในเรื่องเพศหรือว่าชักชวนไปทำกิจกรรมในที่ลับนั่นก็คือการส่อไปในเรื่องเพศนั่นเองโดยที่เจ้าตัวนั้นไม่ได้ยินยอมครับ และหนักข้อไปกว่านั้นนั่นคือการแตะเนื้อต้องตัวการลูบคลำส่วนต่างๆของร่างกายก็ถือว่าเป็นการกระทำที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่ามีการคุกคามทางเพศซึ่งก็รวมไปถึงการผิวปากเชิญชวนการเลียริมฝีปากหรือว่าการส่งจูบนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าจะเชิญชวนไปทำพฤติกรรมทางเพศหรือว่ามีการแทะโลมนั่นเองครับ นอกจากนี้ก็ยังมีพฤติกรรมอื่นๆด้วยนะครับที่เข้าข่ายคุกคามทางเพศอย่างเช่นการที่โชว์ภาพลับโชว์ภาพโป๊ในสถานที่ทำงานด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีการคุกคามทางเพศออนไลน์ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นช่องทางใหม่ที่ทำให้เกิดพฤติกรรมเช่นนี้ขึ้นมา แล้วที่สำคัญนะครับในสถานที่ทำงานต่างๆอาจจะเคยเกิดขึ้นครับนั่นก็คือการคุกคามทางเพศด้วยการเสนอผลประโยชน์แลกเปลี่ยนกับเรื่องของกิจกรรมทางเพศนะครับอย่างเช่นเรื่องของการ สัญญาว่าจะให้เงินเดือนเลื่อนเงินเดือนหรือว่าประเมินผลงานที่ดีขึ้นถ้าหากว่ายินยอมมีเพศสัมพันธ์ด้วยครับ หากเกิดพฤติกรรมในลักษณะนี้ในที่ทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ควรจะนิ่งเฉยนะครับควรที่จะเป็นไปได้ก็เก็บหลักฐานเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเสียงภาพวิดีโอหรือว่าลายลักษณ์อักษรแจ้งไปยังคนที่เราไว้ใจให้เขารับรู้ด้วยรวมไปถึงการร้องเรียนไปยังผู้บังคับบัญชาหรือว่าผู้บริหารและนอกจากนี้ก็ยังสามารถแจ้งไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้นะครับกับ call center 1599 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงหรือว่าโทร 191 ครับ